อู้ติดพี่น้องติดติด ติดอยู่ติดอยู่ ปลาบูครับปลาบู อุ้ยอุ้ยพุ่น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  ดึง ดึง นั่นครับ งอบนาบงอบนาบแล้วเบ็ด โอ้ อุ้ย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  โอ้ตัวใหญ่ก็ดูเอาอีกแล้วพี่น้องครับ ตึงยึกยึกแล้วตึงยึกยึกแล้ว อืมอืมอืม สวยสวย สวยงามสวยงามสวยงาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดตัวนี้ อุ้ย ว่ามันบ่ติดโอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ย โอ้ปลาไหลครับพี่น้อง ว่าแล้วมันต้องเป็นปลาไหล ดึงดึงแบบนี้ สวัสดีพี่น้องสู้ปู่สู้คนกันคือเก่าครับพบกับบ่าวลงทงกันคือเก่าพี่น้อง ลงท่ง Channel ครับมื้อนี้หาอยู่หากินครับผม ใส่เบ็ดครับพี่น้องพร้อมกับอีจูนะครับ ใส่เบ็ดเป็น เหยื่อใส่เดือนครับเหยื่อใส่เดือนย่ำแรงพี่น้อง หายากยากครับผมหาเอาอยู่ใกล้ฝั่งห้วยนะครับ อันนี้ก็ ติดมานำนะครับ อีจูนี่ตักปลาไหลครับพี่น้องดักติดมานำอยู่หาหลัง นะครับว่าสิใส่ หมอง หยาน ป้าหกจักหน่อยนะครับหมองหมองป้าภาคเกษตรนะครับ ไม้ที่ใส่เขาก็เป็นไม้ห้วยอยู่หน้านี่แหละครับ ฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนหลายบ่เห็นวี่แววของฝนเลยนะครับ ห้องกึมๆมากกับวานตกกะบ่ตกนะครับ อ่ะเดี๋ยวลงไม้กันครับพี่น้องครับบัดนี้ ลองกุนเป็นหลุมก้นเป็นหลุมใส่นะครับพี่น้อง น่านี่เพิ่นว่าก้นหลุมใส่ ลองเบิ่งนะครับ ก้นหลุมใส่เพิ่นว่าปลามันสิมา วนหากินหม่องก้นนะครับ เบ็ดเฮาก็มีบ่กี่หลังพี่น้อง มีอยู่ซาวกว่าหลังนี่ครับเป็นเป็นเบ็ดใหญ่เล็กน้อยพาปนกัน หมู่นี้ใส่ปลาไหลครับพี่น้อง มากับสมุนคู่ใจพี่น้อง สมาชิกใหม่ แซมบัก หรือว่าเอิ่นกล้องก็ได้ <laughs> เอาเหมือนสุดหลังแล้วครับพี่น้องบัดนี้หลังสุดท้ายแล้วครับ ลงมาหนองไตครับพี่น้องนี่ได้ใส่สามสี่ ที่ไอ้เสียหาหลังนะครับขุดใส่ เพราะว่าหลังสุดท้ายนี่ร่องแบบ บ่ต้องขุดเลยนะครับเพราะว่ามึงอ้าวป่ามึงนี้มัน ซุ่มกันหลายอยู่นะครับ ป่าหาวดีอยู่ดอกพี่น้องครับ เบิ่งเข้าฝนเราคือยังห่วงมาอยู่บางแรง ก็สิบ่ตกดอกที่ครับ คันตกกับฟ้าวตกมาฝนยังป่ายังสิได้กินเบ็ดเร็วๆเอาพอกันมื้อแลงพี่น้องครับมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันนะครับ กอง กอง ไปกลับบ้านไป หลังแหลกก็หลอนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละครับ เงียใส่เดือนหลอนเร็วจังสี่ละ ใส่หลายดอกเข้าใส่เครื่องตู้พ่อเงียประหยัด อืมอ่ะเปลี่ยนเงียกันครับ เอ้าหลังนี้คือหงายท้องเจอเวอร์เนาะบัดนี้ พี่น้อง ติดตัวน่ะ ตายตัวนี้ อุ้ยมันห่อนหลายมันตายได้นี่เนาะ พอหน่อยครับ โอ้ยจ่อย ตายเขาจนเวินเลย มาแล้วแต้มแรกเนาะ เหยื่อไส้เดือดโอ้กินอย่างนอกคือท้องเองเลียงเลย สวยสวยสวยครับ แต้มแรกแม่กินเลือกได้บ่นี่ หลังนี้คือมาเข้าหมูบจังสีพี่น้องบนเอาอีกแล้วบ่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยติดตัวนี้ <laughs> อุ้ย ว่ามันบ่ติดโอ้นั่นนั่นนั่นโอ้ย เดี๋ยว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  พอหน่อยครับ โอ้ยมันบ่ติด นิ่งก็ด้วย โอ้ยกลิ่นมินแต่พี่น้อง เกม อืมพี่น้องเขาเจ้าเอิ่นแม่งอีหยังนี่ โดนโดนเห็นเถือครับ โอ้ เอิ่นแม่งอีหยังล่ะนี่ไหมครับ อืม เป็นแมงเงากับบ่แม่น อันตรายที่นี่ หากินไปหากินมัน ห่วยเทิงห่วยน้อยพี่น้องน้ำขอดแล้ว ได้ตัวนึงแล้วครับ หล่อนได้นี่เนาะหลังนี่ หล่อนอีหลีอุ้ยบ่หล่อนครับ เอา ไว้ ได้มาสองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยตัวซ้ำกันเลย อุ้ยอุ้ยพุ่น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  ดึง ดึง นั่นครับ งอบนาบงอบนาบแล้วเบ็ด โอ้ อืมอืม อืมอืม อืมไปบังตูดู ดึงแห้งไงบ่นี่ ได้ใส่ อุ้ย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  โอ้ตัวใหญ่ก็มูอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่ก็มูอยู่ตัวใหญ่ก็มูอยู่ โอ้ย บ่ใหญ่ปานไหนแต่กว่าใหญ่สมกว่าหมู่ <laughs> เอาแต้มที่สามครับโอ้กินดีครับพี่น้อง เฮียสีกระเดียนเนาะ ตาสวดมุกุกเลย มีรุ่นอยู่ได้พี่น้องหลังนี่ ดึงไปของโอ้ยหลุดเลยครับนี่ โอ้ ครับ ดึงไปของไว้ หลุดจ่อย ป่ายังมูแล้วนี่ เขียดบ่นะ ใส่ละเข้าเบ็ด โอ้หลุดครับ เหอะหลายโพดเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้องครับ ตึงยึกๆแล้วตึงยึกๆแล้ว อืออืออือ นี่สวยสวย สวยงามสวยงามสวยงาม อืออือ อ่า อุ้ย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 ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวใหญ่ตัวนี้ นี่ก็มูอยู่ได้นี่ อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า ใจเย็นเอา <laughs> ตัวที่สี่ครับผมดู ใส่ที่สองบักไอหมูเลยตัวนี้ โอ้ยใส่ที่สี่ บักไอหมูพี่น้อง มันคือเข้าตึงๆพี่น้องหลังนี่ รุ่นได้นี่ เอ็นไหนจาน เว้ยติดไหม นึบนึบมันมันป่าสนุก <laughs> หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หล่อนครับหลังนี้ก็ได้ เอา ได้สามตัวครับพี่น้องโอ้ยสี่ตัว โอ้หมานหมานหมานครับ ได้สี่เต็มบิ๊กจิ๋วเลยครับผม <laughs> เฮียขี่กระเดียนเฮาโอเคครับพี่น้องโอ้ฝุ่นป่ายังสวบอยู่ครับ เอาพี่น้องครับเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ลมบีวีก็ยังฝนสิมาแต่นอกบัดนี้ ไปเข้าบ้านครับพี่น้องมื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นกันต่อครับทั้งเบ็ดทั้งอีจูครับ ตักปลาไหลน้ำแล้วก็ใส่จามเบ็ดน้ำครับผม โอเคครับผมพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้ออื่นครับ ฝุ่นลมบีวีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนจิตกอีหลีบ่เนาะ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ฝนตกมาพร้อมครับเช้านี้แห้งตกบ่แห้ง ตกบ่โดนครับอ่ะยามเบ็ดกันต่อครับผม เช้านี้ หลังแรกคือหมูเนาะพี่น้องครับ คือหมูจุบปูบจังซี่ อืม หมูติดบ่นี่ อู้ติดพี่น้องติดติด ติดอยู่ติดอยู่ ปลาบูครับปลาบู <laughs> มาแล้ว แต้มแรก ปลาบู ฝนตกมาพอเย็นๆนี่พี่น้องครับ ตกบ่แห้งบ่โดน นะก็ยังพอซุ่มพอเย็นอยู่ครับ เมื่อคืนนี้ได้อยู่คว้างหน่อย ตัวหนึ่งอยู่ครับ โอ้สองตัวเมื่อคืนได้อยู่คว้างหน่อย ครับหลังนี่ถือเมื่อคืนนี่ อืม ส่งติ่งๆครับ หลังนี่ โอ้ย บูหน่อยครับพี่น้อง โอ้ยกินเขียดหน่อย ปล่อยด้วยครับนี่ซ้ำนี่ ตัวหน่อยโพด หน่อยโพดปล่อยครับ ไป บางนี้สิยามอีจูความครับวันนี้พี่น้อง ดักปลาไหลครับ รุ่นหลังแรกน้ำกันครับ อีจู มันฮ้อนมันสิคือบ่อู้แหล้วพี่น้อง เงียบครับ เออ เงียบเงียบ ขึ้นมาบ่ติ่งเลย บ่มีครับ เบ็ดทั้งหน้าหมูบหลายหลังอยู่พี่น้อง นี่หลังนี้ก็หมูบครับนี่ ดูมีจู่เขาต่อครับ หลังที่สองครับ คือบนหลังนี่ อืม ซักบ่นี่ บ่มีครับ มันห่อนโพดมันว่านนี่ อืมหลังนี้หลุดได้นี่ครับพี่น้อง หลุดว่าแล้ว เสียดายเสียดาย หลังนี้บักท่องครับพี่น้อง <laughs> ท่องนี่ต้องหมาเนื้อท่อง บ่มีครับ โอ้ย ป๊าดเบิ่งเบ็ดหลังนี้พี่น้องโกงคงลงเลย มันโกงคักโกงแน่ทีนี้ ถือหยังล่ะนี่ โอ้ โอ้บ่ติดดอกนี่ เอ็นตะเบ็ดละคืนนี่ โอ้ปลาไหลครับพี่น้อง ว่าแล้วมันต้องเป็นปลาไหล ดึงๆแบบนี้ กินเบ็ดก็กินก็บ่เข้าอีจู่ นี่ครับ เรียบร้อย แต้มสองครับ อีจูอีกหลังพี่น้องครับ ปลาไหลกินได้ใกล้กันที่บ่เข้าอยู่บ่ เออบ่มีครับ บ่มีบ่มี บ่ได้ลุ้นปลาไหลเลยตัวนี้ครับ ทางนี้ก็ติดปลาครับพี่น้อง ปลาบูอีกแล้ว เอ้ย บูหน่อยครับ ใส่สมีทำมือนี่ อุ้ย อืมคือติ่งหลังนี่คือติ่ง ติ่งครับหลังนี่คือติ่ง หายนะพี่น้อง โอ้ย ปลาเสี่ยมครับ อืม เดี๋ยวน้องไต่พี่น้อง ปลาบอลนี่ดีครับตรงนี้หมู่บ้านนี่ น้องไต่ แต่คือบ่กิน โอ้มิดเลยพี่น้องเอ้ยเลี้ยวไป ที่หาหลัง ไปลุ้นกันครับ หมดทุกหลังครับพี่น้องมื้อนี้ เช้านี้ผลงานครับบ่หวือหวาเลยครับปลาบู สามแต่ว่าปล่อยหนึ่งมันหน่อยโพดปลาไหลอีกหนึ่งนะครับอีจูว่าเขาจักหลังเลย นี่ครับ มือว่าเมื่อคืนนี่จังในซี่โตอยู่ครับเมื่อคืนนี่ปลาคอเนาะ กินดีอยู่ครับพี่น้องเนี่ยขี้กระเดียนแต่ว่ามันเป็นตัวน้อยแน่จักหน่อยนะครับ เอาใส่เบ็ด เนี่ยขี้กระเดียนกด ขุดหลุมใส่ครับ สูตรขุดหลุมนี่ครับผลงาน โอเคครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการรับชมคือเก่าครับอยู่ดีมีแห้งกันสุผู้สุคนฝากกดไลค์กดแชร์ ลงท่ง Channel สิหากินในรูปแบบใดนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้โชคหมานโชคหมานครับ สวัสดีครับ